ใช่ค่ะ คิดยังไงกับเรื่องอันนี้ดี อะไรนะที่เป็นประเด็นใครดูบ้างที่มิสแกรนด์อะ ที่คืนไมค์อะ โอดราม่ารุนแรง แต่ว่ามันไม่ควรจะเป็นดราม่าถ้าแบบเราไปดูแบบที่มาที่ไปของเรื่องที่มันไม่ได้มีอะไรเลย ใช่ไหมอ่ะ เหมือนมันเป็นรอบกิจกรรมใช่ปะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นรอบกิจกรรมที่ไม่ใช่นางงามทุกคนเนาะจะได้ไป
<coughs> รอบกิจกรรม ถูก
ดูไพ่กับหมอดูแต่มันเป็นการ
โหวต
มีสิทธิ์ที่จะได้ดูเพราะการโหวตจากด้อมหรือกับกลุ่มแฟนคลับ และดิฉันคิดว่านางงามทุกคนต้องรู้ก่อนไหมว่
มีว่ามีกิจกรรมแบบ
ามีกิจกรรมอะไรบ้างถ้ารู้ก่อนแล้วเป็นนางงามที่แบบว่า ไม่เพราะว่าเป็นคนแบบเป็นคนไม่ใช้คำว่าเคร่งศาสนาแต่เป็นคนที่เคารพหลักการทางศาสนาของตัวเองถ้าเป็นดิฉันเป็นนางงามดิฉันก็จะบอกด้อมดิฉันว่าไม่ต้องโหวตดิฉันเพราะว่าดิฉันไม่สามารถไปเข้าร่วมกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ดิฉันจะไม่ไป เพราะถ้าดิฉันไปดิฉันทำหรือไม่ว่าจะเป็น ประเด็นทางเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาหรือประเด็นเรื่อง ความ private ไม่อยากเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวบนพื้นที่สื่อ ไม่อยากให้ใครมารู้ว่าตัวเองเกิดวันเดือนปีนู้นนี่นั่นหรือแบบให้คนมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรที่มันเป็นแบบเรื่อง private ส่วนตัวเราก็จะบอก คนที่จะโหวตเราว่า แฟนคลับคะอย่ามาพี่ๆคะอย่าโหวตให้หนูเข้าไปหนูไม่อยากทำกิจกรรมนี้ เดี๋ยวค่อยเชียร์หนูโหวตหนู ในกิจกรรมอื่นในกิจกรรมหน้าที่หนูแบบพร้อมที่จะเข้าไปทำและโชว์ศักยภาพและความสามารถ
กิจกรรมหน้า
ถ้าสมมติเป็นดิฉันนะคะดิฉันก็จะแก้เกม ด้วยการทำอย่างนั้น แต่ไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้ตามนางงามไม่รู้ว่าน้องเขารู้หรือเปล่าว่า เขาเข้าไปแล้วเขาจะต้องไปทำกิจกรรมที่มันเป็นการดูดวงกับ หมอดูอะ ถ้าไม่รู้ก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ถ้ารู้แล้วยังเข้าไปอ่ะ มันมีคำถามที่มันชวนให้เราแบบ ตั้งคำถามได้เยอะ หรือว่าแต่ว่า ก็นั่นแหละความมิดแกนอะ มิดแกนคือเขาก็พร้อมเป็นประเด็นในทุกเรื่อง <laughs> เพราะ ด้วยความเป็นแกนของเขา แต่เชียร์นะคะเชียร์นะคะไม่ได้ว่ามีอคติอะไรกับน้องอะไรนะชื่ออะไรนะ
เชมใช่
เชอเอมไม่ได้มีอคติไม่ได้อะไรกับเชอเอมนะคะ เขาอาจจะแบบเหมือนจะแบบเสียแต้มจากเรื่องเมื่อวานหรือเปล่า เกิดวันไหนไม่มั่นใจจากครั้งที่แล้วอ่ะนั่นแหละ
เมื่อวานเมื่อวาน
แต่ว่าในรอบอื่นๆเขาอาจจะทำคะแนนได้ดีก็ได้นะคะเอาใจช่วยเชอเอมนะแล้วก็ขอให้รอบอื่นๆแบบ สามารถแบบ ดึงใจ คนที่แบบตามเชียร์ตามชม หรือแม้แต่โดยที่สุดสามารถแบบดึงใจบอสกลับมาได้นะคะเอาใจช่วย ทุกคนเลยในดิฉันไม่อยากเชียร์นางงามก็เพราะแบบนี้แหละเพราะดิฉันรู้สึกว่า
แต่ถ้ามองแต่
ทุกคนแบบ <laughs> ทุกคนก็อยากได้มงอ่ะก็ขอให้แบบรอบหน้าก็แบบสามารถแบบ ดึงใจบอสกลับมาได้กันแล้วกันนะคะผ่านการทำกิจกรรมอื่นๆให้บอสเขาแบบเห็นศักยภาพของเรา สโลแกนของเขาว่ามีแกนต้องสวยพร้อมใช้ไง ต้องสวยพร้อมใช้ นะคะเพราะว่ามันต้องไปทำมงลงเนี่ยมันต้องไปทำงานเพื่อองค์กรไงนะองค์กรเขาก็ต้องเลือกนางงามที่มันแบบ perfect ที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้สำหรับองค์กรเขา ที่ได้มงแล้วก็คือสามารถทำงานให้กับองค์กรเขาได้ ก็สโลแกนเขาก็ชัดอยู่นะคะ เราเข้าองค์กรไหนเราก็ต้องรู้ว่าคอนเซปต์ของแบบ องค์กรนี้คืออะไร นะคะ นั่นแหละให้กำลังใจทุกคนแล้วกัน บอสบอกศาสนาคือรสนิยมใช่ค่ะแต่รสนิยมของใครของมันมันไม่เหมือนกันนะคะ ศาสนามันโคตรเป็นอะไรที่มันแบบ
ละเอียดอ่อนเนาะ
ละเอียดอ่อนและเฉพาะตัวจริงๆอะเรื่องศาสนาถ้าพูดเฉพาะแค่เรื่องศาสนานะไม่ได้พูดถึงประเด็นอื่นๆใดๆนะคะเรื่องศาสนามันเป็นเรื่องเฉพาะ แม้แต่ศาสนาเดียวกันวิธีการมองต่อศาสนาก็ไม่เหมือนกัน เช่นดิฉันอาจจะมีความคิดคล้ายๆกับบอสนวัตว่าดิฉันนับถือพุทธศาสนาแต่ดิฉันไม่เชื่อเรื่องพระพุทธเจ้าเดินได้7 ก้าว ดิฉันชอบคำสอนของศาสนาคริสต์แต่ดิฉันไม่เชื่อว่าพระเยซูตายแล้วฟื้นทุกคนสามารถมีวิธีคิดต่อความเชื่อในทางศาสนา ที่มันแตกต่างกันได้แม้จะนับถือศาสนาเดียวกัน ก็เหมือนกันเชอเอมเขาก็อาจจะนับถือคริสต์ในมิติของเขา เขาอาจจะเชื่อทุกอย่างตามที่ไบเบิล สั่งสอนและบอกกล่าว คนนับถือศาสนาเดียวกันไม่จำเป็นจะต้องแบบ มีทัศนะต่อศาสนาเหมือนกันว่าพุทธมันยังมีหลายนิกายเลย พุทธยังมีหลายนิกายเลยพระยังมีธรรมยุตยังมีมหานิกายเลย ใช่ไหมคะสำนักแต่ละสำนักก็สอนไม่เหมือนกัน ฉะนั้นมันแล้วแต่ความเชื่อใครความเชื่อมัน แม้แต่ในศาสนาเดียวกัน แม้แต่ในศาสนาเดียวกันมันก็ยังมองไม่เหมือนกันเลย ยังมองต่างกัน บอสไม่ได้โกรธเรื่องศาสนานะเรื่องพฤติกรรมของนางงามเองค่ะไม่เกี่ยวกับศาสนานี่ก็สามารถพูดคุยกันได้เนาะ แลกเปลี่ยนกันได้
เพราะเราเป็นคนดูข้างนอกเนาะเราบางทีเราไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นอย่างเงี้ย
ใช่เราเป็น จริง จริงก็เราก็เป็นได้แค่คนดูข้างนอกเราก็วิพากษ์วิจารณ์ได้
ถูก ตามที่เรารับรู้
ตามที่เราเห็นตามที่เรารับรู้และตามที่เราเห็นแต่เราไม่รู้ว่าข้างในจริงๆมันคืออะไร
แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็พูดถึงก็ดีเพราะว่าน้องก็ยังซื่อสัตย์ต่อความคิดตัวเองต่อความรู้สึกของตัวเองเนาะที่น้องเลือกที่จะปฏิเสธอะไรเงี้ย
ใช่ อืม อืม
ถ้ามองในอีกมุมหนึ่ง
นั่นแหละ
มันมองได้หลายมุมเนาะ
มันมองได้หลายมุม
ถูกต้อง
แต่ การจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรมันต้องดูให้ครบถ้วนแล้วก็ตั้งคำถามเยอะๆว่า ก่อนหน้านั้นมันคืออะไรเช่น ถ้าเราแบบไม่ได้ตามนางงามแล้วเราเห็นแค่คลิปอันนั้นน่ะบางทีเราก็จะแบบ ตัดสินไปเลยว่า
ว่าน้องไม่น่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
น้องบางคนก็มองว่าเชอเอมไม่น่ารักเชอเอมแก้เกมไม่เก่งเชอเอมมีทิฐิแข็งหรืออีกคนหนึ่งที่เขา เชียร์เชอเอมเขาก็จะมองว่ามันก็เป็นสิทธิเสรีภาพไม่ว่าเรื่องศาสนาทำไม เวทีนางงามต้องมา fix เรื่องนี้ต้องมาบังคับไหนบอกว่าเป็นเวทีประชาธิปไตยไงแต่ทำไมแบบ วิธีคิดบางอย่างถึงค่อนข้างแบบดูเผด็จการอ่ะคนที่เขาเชียร์นางงามแล้วเขาไม่เห็นด้วยกับบอส เขาก็จะไปแบบว่าบอส พี่ณวัฒน์ แต่ใดๆคือมันต้องดูที่มาที่ไปของเรื่องทั้งหมดว่าเริ่มจุดเริ่มต้นมันมีปัญหาตั้งแต่ตรงไหน เวลาเราจะพูดถึงประเด็นปัญหาเราต้องดูถึง จุดเริ่มต้นแรกสุดเลยของปัญหาว่ามันเริ่มจากตรงไหนมันเริ่มแค่จากการที่น้องปฏิเสธหรือมันเริ่มมาจากก่อนหน้านั้นก่อนที่จะถึงการปฏิเสธมันต้องสาวไปถึงปัญหานะคะเวลาเรามองปัญหา มันอยู่ที่ว่าเราจับ มันอยู่ที่ว่าเราจับประเด็นปัญหาตรงไหนจับประเด็นตรงหาปัญหาแค่ว่าน้องปฏิเสธ น้องปฏิเสธน้องไม่ทำตามเงื่อนไขตรงนั้นหรือ มันมีปัญหาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วที่น้องเลือกหรือตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมอันนี้ ตรงไหนคะตกลงปัญหามันอยู่ตรงไหน ก็ต้องว่ากันไปดิฉันเป็นคนนอกดิฉันไม่ขออนุญาต ดิฉันขอไม่ขออนุญาต
จริงๆครับ ออกความคิดอะไรมากมายเนอะ
ฟันธง ขออนุญาตแค่ร่วมแสดงความคิดเห็นแต่ไม่ขอตัดสิน และ ชี้ถูกชี้ผิด นะคะไม่เอา เพราะเราหนึ่งเราไม่ใช่คนตามนางงามแต่แรกเนาะ
ถูก
แล้วเราก็ไม่ได้รู้เราเป็นคนนอกเราดูจากข้างนอกไปเราก็พูดได้เท่าที่เรารู้แต่ยืนยันว่าเชียร์ทุกคน แต่ยืนยันว่าเชียร์ทุกคนนะคะเชียร์นางงามมิสแกรนด์ทุกคน
ทุกคนมีศักยภาพเนาะ
ทุกจังหวัดและคิดว่าทุกคนมีศักยภาพ ใครที่ได้มง ก็คือพร้อมยินดี กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครจากจังหวัดไหนไม่ใช่ว่า โปรแค่จังหวัดตัวเองอยู่จันทร์แล้วจะโปรแต่มิสแกรนด์จันทร์ไม่ค่ะ ทุกจังหวัดใครที่ได้เข้าพร้อมเชียร์พร้อม support เพราะมั่นใจว่าเขาก็มีกระบวนการอะไรในหลายๆด้านน่ะไม่ว่าจะแบบกรรมการเองผู้ตัดสินเองกองประกวดเองใดๆเนาะเขาก็มี
ใช่ใช่ใช่ในแต่ละรอบเขาก็มีคะแนนในแต่ละรอบอยู่แล้วแหละ
ทีมงานเขามีคุณภาพ เขามีคุณภาพอยู่เขาค่อนข้างมีมาตรฐานและคุณภาพที
ที่ชัดเจนเลย่แหละ
ชัดเจนและที่สูงพอสมควรที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าใครก็ตามที่ได้มงก็คือคนที่
พร้อมจริง
พร้อมและเหมาะสม อ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็รอดูกันว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่เราจะมองแบบนี้หรือเปล่าว่าสมมงจริงๆ ถ้าน้องได้มงแล้วทุกคนบอกสมมงแล้วก็คือจบเราก็ support เชียร์น้องต่อไป
ๆบางกิจกรรมก็เหมือนทดสอบสภาวะจิตใจก็มีเนาะ
มันหลายเรื่องเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขา
ใช่ใช่ครับถูกต้อง เราจะ
กิจกรรมอันนี้เขาต้องการอะไร
ถูกต้องเขาต้องการอะไร
เขาต้องการอะไร
ถูก
แต่คนที่เขาจัดเขารู้อยู่แล้วแหละ
เขารู้อยู่แล้วใช่
เขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการทดสอบอะไรจากนางงามในเรื่องนี้ ก็แล้วแต่วิธีการจัดการแต่ละคนเพราะว่าก็อย่างว่าแหละอย่างที่บอสพูดเลยว่าโดยที่สุดท้ายแล้วนางงามก็คือคนที่แบบจะต้องไปอยู่ กับสังคมและทำงานเพื่อสังคมสังคมที่หมายถึงความ แตกต่างหลากหลาย
แล้วก็หลายๆคนที่มีความฝันใฝ่ฝันอยากจะเป็นนางงาม
อืม อืม
จุดเริ่มต้นเล็กๆเลยที่อยากจะเป็นนางงามได้แนะนำให้ทาลิปก่อนนะคะ
อ้าวตายแล้วทำไมมาโยงอย่างนี้ล่ะ
เอาจริงๆเอาเป็นนางงามสีปากต้องสวยไหมคะ
<laughs> ต้องสวยค่ะ
อ่า ดูตัวอย่างเห็นไหมคะ
เราทาสีชมพูกับสีนูดค่ะพี่อาร์ตค่ะวันนี้
ใช่ สองสีผสมกัน
มีคนบอกว่าเงื่อนไขเยอะตุ๊บจริง จริงเห็นด้วย <laughs> ยิ่งคุณแบบโฟตัวเองได้เยอะเท่าไหร่นะเปิดกว้างตัวเองได้เยอะเท่าไหร่นั่นมันหมายถึงว่าโอกาสของคุณในการที่จะไปแบบ อยู่ร่วมกับคนอื่นมันก็ยิ่งเยอะมากขึ้น ยิ่งคุณแบบมีเงื่อนไขเยอะมีกรอบเยอะมันก็ทำให้แบบ โดยความรู้สึกดิฉันว่าถ้าคุณจะเป็น คนของคนน่ะจะเป็นมหาชนน่ะเขาชอบใช้คำว่ามหาชนถ้าคุณจะเป็นคนของมหาชนน่ะคุณต้องโฟ ค่ะ ถ้าคุณจะเป็นคนของมหาชนนะคะคำว่ามหาชน คือคนหมู่มากคนหมู่ใหญ่ ซึ่งหมายถึงคนที่มีความแตกต่างหลากหลายทั้งไม่ใช่แค่เรื่องศาสนานะเรื่องความเชื่อการเมืองเรื่องอะไรเยอะแยะ แล้วหลักศาสนาล่ะคะผิดไหม หมายถึงหลักศาสนาเลยคะ ไม่รู้ว่าหลักศาสนาของแต่ละคนมันเหมือนกันนะอย่างดิฉันนับถือพุทธดิฉันก็จะมี mindset แบบหนึ่งเช่นดิฉันก็มีความเชื่อเช่นเดียวกันว่าดิฉันไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรนะ เรื่องการดูหมอดูไพ่ดิฉันไม่เชื่อแต่ถ้าดิฉันอยู่ใน สภาวะหรือสถานการณ์ที่จำเป็นจะต้องรักษามารยาท ทางสังคมซึ่งเคยเจอเช่นออกรายการอย่างเงี้ยแล้วมันมีแบบเคปที่มันมีแบบลูกค้าหรือมีแบบผู้ร่วมรายการที่แบบเป็นหมอดูอะ ถ้าเราใช้วิธีการปฏิเสธเขาว่าเราดิฉันก็จะรู้สึกว่านั่นคือการที่หนึ่งดิฉันหักหน้าเขา ไม่ให้เกียรติความเชื่อของคนอื่น ดิฉันก็จะใช้วิธีการแบบให้เขาดูแต่ดิฉันนั้นรู้ว่าดิฉันเชื่อหรือไม่เชื่อซึ่งส่วนใหญ่ดิฉันไม่ได้เชื่อเลย แต่ก็ให้พื้นที่เขาได้เขาแสดงความเชื่อของเขาในแบบที่ เขาเชื่อ ซึ่งก็ให้คนดูเป็นคน ตัดสิน
เนาะแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่อ
แต่ตัวเราอ่ะเรารู้ว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่อเรารู้
มันก็คือมารยาททางสังคมเนาะ
ใช่แต่ไม่ติดอ่ะ <laughs> พี่จะดูให้หนูได้ค่ะดูเลย หนูไม่ติด
จะดูจะทักอะไรก็แล้วแต่
แล้วแต่เลยจะดูจะทักถ้าเราอนุญาตแล้วดูเลยค่ะทักเลยแต่ได้เต็มที่แต่ตัวเราอ่ะรู้ว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่อซึ่งส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้เชื่อ
เอาเลย
แต่เพื่อให้ พื้นที่ทางความเชื่อของคนอื่นได้ให้เขาได้อยู่ร่วมกันให้เกียรติเขาได้อยู่ร่วมกัน
เพราะเราต้องอยู่
พื้นที่
บนโลกใบนี้กับสังคมอื่นด้วยเนาะเราไม่ได้อยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าสังคม
ใช่ใช่ อืม ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าดิฉันเคยทำงานแบบว่าในรายการไงมีหมอดูมีอาจารย์ที่เขาเป็นหมอดูเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้ารายการอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นแบบทำแบบถ้าเราไปแบบ หนึ่งเสียมารยาทด้วยการตั้งคำถามที่มันแบบ ไม่ให้เกียรติเขาอะดิฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำหรือปฏิเสธเขาแบบ ตรงๆเลยมันเขาก็จะแบบ เหมือนดิฉันแบบไม่ให้เกียรติเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละนะคะ อันนี้พูดถึงกรณีตัวเองนะไม่ได้ไปโยงกรณีนั้น อย่างที่ยืนยันคือกรณีนั้นต้องไปดูที่มาของปัญหาว่าที่มาอยู่ตรงไหน ที่มาจริงๆอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนนะคะอยู่แค่ที่ประเด็นความเชื่ออยู่ตรงที่ ตอนที่ปฏิเสธหรืออยู่ที่ก่อนหน้านั้น สาวให้ถึงปัญหาจริงๆแล้วก็จะรู้ครับว่ามันคืออะไร นะคะ